ยอด ไปลุยกันเลยตำมะยมใส่กล้วย หมึกแห้ง มะยมลงไปเลย กล้วย สองลูกพอ ผงนัว น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไรไม่ต้องพูดถึงใส่ไปได้เลย ลุย อร่อยมาก